ผู้นี้ก็เศร้า เดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้า
เฮงเฮง มองแล้วใช่ไหมคนนี้นะ
สาธุ สาธุสาธุ
มัน
ลาช็อกโกแลตชิพ
วันนี้ลาก็แกคิด
โอเค เกี๊ยวป้อนแม่ด้วยสิครับ เกี๊ยวป้อนแม่ด้วย อุ้ยทำตัวโตเลยขอกินด้วยครับ
นี่อันนี้คำโตโตเขาเล็กเขาเล็กที่ตาเบล
<laughs> ลูกใครลูกใครลูกใคร
ลูกแพรวลูกแพรว
<laughs> ลูกใครลูกใคร
ลูกแพรวลูกแพรว
<laughs> โอ้ยโอ้ยไหนใครไหนแพลวไหนแพลว แพลวพราวเหรอคะ
แพรวไม่ใช่แพรวพราว
แม่ชื่ออะไรครับ
ไม่ใช่กบเกียว
โอ้ยแม่ชื่อโตเกียวทางไหนเดียว
ลูกลูกชายครับ
ไงละว่าไงว่ามันสิขึ้น
เออมันเนี่ย
น้อยๆนะเพิ่นมาสั่ง
ปาร์ตี้ไอติมเหรอ
ผู้ใดพ่อแย่ทุ่นบ่
เกี๊ยวอร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยมากเหรอ
อร่อยครับ
อันนั้นบ่เว้นมือนี่ละที่บ่
อ่ะขอกินหน่อย
ขายบ่มาแค่เทียรถ อันนี้ฝนตก
อืมมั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 ม
ฝนตกหลายคนไปอยู่เด้
แล้วก็
นี่ก็ว่าเจ้าเอิ้นเขาเด้อพ่อลูกมาสั่น
ทำไมอร่อยจังเลยลูกป้อน
เด้อหนูเด้อโอ้ย
ลูกป้อนจุกก่อน
เอ้ยดอกลาเอ้ยว่าซั่นเนาะ
อืม
หนูว่ามีมีสองเถ่าทนได้ว่าซั่นห้วยลูก
อุ้ย เดือนหน้าเลย
เขาไปเขาเงี้ยเขาไปหา
จุกเมา
ออกจากแม่เขาเยอะแล้ว ไม่อยู่น้ำหนูยาไม่อยู่น้ำหนูยาว่าซั่นโอ้ย เด็กน้อยเด็กน้อย
บนบดี้ลา
ไปคุยโม่อยู่
แม่บดี้ลาจะหมดแล้วอ่ะบดี้ลาจะหมดแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วเหรอคุณยาย
ยาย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 
ยายกินช็อกโกแลตครับ
อุ้ยอร่อยไหมครับผม
อร่อยอืมอืม
ได้บ่ละอย่างพ่อบ่ละอย่างนั่น
เขาเอารถไปหรือยัง โอ้เขาทำหรือยัง เอามันไม่มีอ่ะตากมาใหม่สิครับ
หันหน้ามาดูในสั้นน่ะรอเก่าอยู่ไหม
ยาย ไม่ ยายถามว่าซันไปไหนบอกไปหาหมอ
เดี๋ยวยายมานะไปรับเงินให้เสร็จก่อน
ครับผม
ได้กี่ร้านคะคุณยาย
อุ้ยได้เยอะอยู่นะยังนับยังไม่เสร็จเลย นับยังไม่เสร็จเลยมาลายที่
มันหลาย นับนับมาอะไรทิปยังไม่เสร็จเหรอ
มาลายที่แบบนับไม่เสร็จสักทีนึง ขนาดนับสามคนเดี๋ยวมานะครับ นับขึ้นเจ้าของเขา
ไม่ไม่หมดอ่ะ
หมดเดี๋ยวตักให้ใหม่หน่อยได้ไหมครับ
นับขึ้นธนาคาร
ตักให้ใหม่หน่อยได้ไหมครับบ้านในตาก็กินอะไรเนี่ยลูก เอาป้อนหน่อยเอาคำโตๆเลย
นะคะกสิมีแม่ยุ้ยต้าฮอตซี่แล้วก็แมทธิวหรือเปล่านะคะที่ไปรถมาเจตี้นะคะได้ไปไปงานวันเกิดบอสตอนแรกไม่อยู่กับส่วนนุชอยู่แต่ว่าเพิ่นเราเพิ่นเพิ่นไปแล้วเพิ่นเพิ่นบ่ได้กลับมาเพิ่นสิไปเที่ยวต่อเพิ่นสิไปเที่ยวทางเพชรบูรณ์ต่อแล้วก็มาขอนแก่นต่อนุชก็เลยบ่ได้ไปนำนะคะพี่น้อง ก็เลยว่าตัวเล็กเพิ่นติดงานบ่ได้ไป นะคะก็ก็เลยบ่ได้ไปบัดนี้ก็เลยว่า <laughs> ของขวัญนี่เตรียมมาให้บอสแล้วนะบอสจากพระเอกนะคะของขวัญแต่ว่าบ่ได้ไปซ้ำนะคะก็เลยว่าเดี๋ยวรอเอาให้บอสตอนเพิ่นกลับจากกันต่างประเทศดีกว่าน่าสิประมาณพุ่นละช่วงปลายเดือนนะคะให้บอสกับพระเอกนะคะคนละชิ้นนะคะเราบ่ได้ไปตอนมื้อนี้เปิดโทรศัพท์คุณหน้าลงตีหลาพี่น้อง ต้องยินดีด้วยนะคะกับรถป้ายแดงนะคะอุ้ยรถรถขนเงินขนทองนะคะนี่บ่อ่าพอดีนูซี่ไปอ่าเบิ่งในกลุ่มปิดนะคะพี่น้องเพิ่นเซอร์ไพรส์กัน สุดยอดมาก อ่าเซอร์ไพรส์สุดแสนพิเศษเลยนะคะ รถตู้ เอส พี นะคะ แรง support จากแฟนแฟนคลับทุกคัทุกคนนะคะ หนึ่งที่เราคุณไหนพี่น้อง ยินดีกับบอสและก็พระเอกด้วยนะคะ รถตู้ป้ายแดงนะคะ เอส พี นะคะ อ่ากสิขั้นใหญ่กสิไปได้หลายคนยังสิแม่พี่น้องก็จะไปได้ทั้งครอบครัวไปงานอะไรแบบนี้ด้วยนะคะบ่ได้ไปหาบอสต่อกะ ยินดีด้วยนะคะมีความสุขมากๆนะคะพระเอกนะคะมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยรวยเด้อยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คุณที่ละโอ้ภาพความหวาน ภาพความหวานนะคะ หลายแห่ง เอฟ ซี เขาโพสต์กันแบบ ดีใจไม่ใช่คนดีใจไม่อยู่กับโพสนะคะเห็นเห็นไม่ยุ้ยลงภาพอยู่เขาก็เลยเบิ่งผ่านแดน ในกลุ่มปิดในไลฟ์สดนะคะพี่น้องก็ยินดีกับบอสนะคะ โอเคนะคะ นี่ป้าแจ๋วกับโพสเห็นบ่ นี่ ยินดีด้วยนะน้องสาวน้องเขยยืมไปเที่ยวเขาขอเด้อสั่นป้าแจ๋วว่าน่ารักมากมายเลยนะคะ แต่ว่าสวยมาก รถตู้งามเมี่ยงพี่น้อง สีดำนะคะสวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาให้เบิ่งอีกก่อน สวยมาก แบบยางเท่อะ ยางเท่ <coughs> เท่แบบสุดยอดเลยนะคะ ป้ายแดงเบิ่งเด้อป้ายเลขป้ายแดงอหย่างนี้ เดี๋ยวนะนุชดูให้นะ ป้ายแดงรถเพิ่นเด้อเดี๋ยวเด้อนุชสี่ต้องดูก่อน ใส่ละเนาะนี่ไงป้ายแดง ศูนย์หกหกสี่นะคะ ศูนย์หกหกสี่นะคะศูนย์หกหกสี่นะ ตรงที่ละยินดีกับบอสแล้วก็พระเอกด้วยนะคะ โอเคนะพี่น้องเนาะส่วนของขวัญนุชก็ห่อไว้แล้วแหละห่อไว้หลายมือแล้วตั้งแต่สองมือที่แล้ว สองมือที่แล้วเราเปรียวให้บอส ว่าถ่ายขึ้นตามมาจะเอาให้เห็นนะคะพี่น้องโอเคค่อยให้บอสจะพระเอกทีหลังนะคะ
ถึงแล้วค่ะ เขาค้อ วิวสวยมาก สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นี่เลยนะคะ วันนี้นะคะ เรามาถึงแล้วจ้า เขาค้อค่ะ ถึงแล้วพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ วิวดีมาก เห็นวิวทะเลหมอก ทะเลหมอกมันจะมีตอนเช้านะคะ เพราะว่า มันหนาฝนมันมีทุกวันนะ ช่วงนี้เขาบอก มาเร็ว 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 ลึกอยู่ ไฮเดรนเยีย มันมีดอกไฮเดรนเยียด้วยนะคะ แต่ว่า คือแบบมันบานหมดแล้วพี่น้อง แล้วไฮเดรนเยียมันเป็นดอกปีละครั้งด้วยนะ
แล้วก็อากาศเย็นนะคะถึงจะเป็นนะคะ
คือมันเป็นแล้วมันก็คือเศร้าเป็นเลย
เข้าใจไหมคะ
บรรยากาศดีนะคะ มันมีที่นั่งเล่นด้วย
ห้องหนึ่ง อันไหนห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่งอยู่ข้างล่างนู่น เราไปห้องฉันบอก
อันนี้ของใครของเขาที่
ของแม่ของแม่ ผู้ใดอยากมาหากับมาเด้อมือแรงกินเหล้ามาเมาแล้วก็นอนดอก บรรยากาศดีมากนะคะ อุ้ยคนโสดเนาะเขามีครูนอนเนาะแม่กันเลยเดี๋ยวนอนผู้เดียว บรรยากาศนะคะ อันนี้เป็นห้องนิลุยอันนี้ห้องตาคุณห้องอ่าฮอซีห้องนี้ก็คือเห็น เห็นหมอกเห็นวิวแบบ อลังมาก ฝั่งโน้นก็จะเป็นบ้านเรือนไทยที่พักเยอะมากนะคะมือธรรมดากัน อันนี้ไม่ได้จองนะคะเขาสามารถที่จะมา walk in เอาหนา งานได้เลยเพราะว่าไม่จำเป็นต้องจองในช่วงที่แบบว่าเป็นวันธรรมดานะคะแต่ว่าถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้องจองล่วงหน้านะคะ อันนี้เราก็มาดูที่พักก่อนคือแบบว่า เขาจองมาแล้วเขาอยากมันบ่สวยอยากบ่เห็นวิวอยากมาตรงปกไงก็เลยบ่ได้จองก็เลยเดามาเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่า อ่า บอแมนวันหยุดเนาะพี่น้องมันก็เลยว่างให้พักนะคะ ซุ่มเอา สวยนะคะสวยมาก ถึงแล้วจ้าเขาค้อ อันนี้ก็เป็นห้องพักนะคะ ว้าว ห้องพักจ้า อันนี้คือห้องสองพันนะคะ มีห้องน้ำในตัวถ้าแบบเป็นกระจกมันมีห้องน้ำในตัวก็คืออ่า พันหนึ่งนะคะพี่น้อง อันนี้มันมีห้องน้ำในตัวนะคะ ก็เลยเอาห้องที่มันสะดวกเพราะว่านี่ลุยก็เข้าห้องน้ำก็สะดวกนะคะ อุ้ย คืนนี้นอนคนเดียวนะคะ ก็มีเพื่อนมากิน ดื่มเป็นเพื่อน มาเด้อใครจะตามมา